บทที่ 66 โอมมณีปัทเมหุม เสียงจิกเม่พึมพำแทบจะไม่ขาดปากรมป้าหนุ่มผู้ทำหน้าที่ซักผ้าทำครัวอีกทั้งนอบูล้วนพึมพำคาถาบทสวดนี้เกือบจะพร้อมๆกันนั่นเลย มีอะไรหรือจิกเม่ เอียริสกระซิบถามอย่างแปลกใจพลางมองไปรอบๆยังไม่มีวี่แววว่าจะมีคนหรือสัตว์ร้ายปรากฏให้เห็นเสียงคิชันและไฮโนริสปรึกษาหารือกันแต่เรื่องเส้นทางผ่านข้างหน้าช่องเขาชักยุงล่าซึ่งมีความสูงถึง 16,000 ฟิตที่สำคัญกว่านั้นก็คือแม่น้ำพรหมบุตร คิชันเป็นห่วงนักหนาหากว่าแม่น้ำสายนี้จะไม่แข็งพอให้คนและสัตว์ข้าม ด้วยทางผ่านที่กำหนดไว้ไม่มีทางเลี่ยงทางแม่น้ำพรหมบุตรได้เลย โอมมณีปัตเมหุมเมตาฮีบ ชายชาวธิเบตจบคาถาประโยคนั้นอีกครั้งแล้วจึงตอบ แถวนี้มีผีปีศาจสิงสู่มากมายขอรับผีพวกนี้ทำให้อากาศเป็นพิษ รอมป้าพยักพเยิดยังเห็นด้วยอีกคนนอบูไม่พูดไม่จาแต่พร่ำบ่นคาถาครั้งแล้วครั้งเล่าชายชาวธิเบตทั้งสามคนแม้จะต่างวัยหากก็เชื่อถือในคำกล่าวที่พูดต่อๆกันมา เชื่อมั่นอย่างจริงจังทีเดียวเชียวแหละ แต่ละคนพึมพำคาถาบทสวดพลางก็มีอาการไม่แตกต่างกันนั่นคืออ่อนเปลี้ยเพลียแรงหายใจติดขัด จริงหรือครับเมมซาฮิบนิมิตถามเขาเองก็มีอาการดังกล่าวดูเหมือนว่าทุกคนที่กำลังปีนป่ายตามกันมาจะพากันรู้สึกรู้สาเช่นเดียวกันนั่นเลย คงไม่ใช่พวกผีปีศาจอะไรนั่นหรอก เอียริสนิ่งคิดนิดหนึ่งแล้วจึงตอบ ครั้งนี้หญิงสาวไม่ได้ท่องบนคาถาของชายชาวธิเบตเฉกเช่นที่เคยปฏิบัติมา เราขึ้นมาอยู่บนที่สูงขึ้นตั้งหาก มันสูงขนาดนี้ออกซิเจนน้อยลงใครๆก็หายใจไม่สะดวกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายด้วยกันทั้งนั้นนะ ไม่ใช่เพราะว่าพวกผีปีศาจมาทำให้อากาศเป็นพิษอะไรหรอก นิมิตถอนใจเฮือกโล่งอกโล่งใจพีเดียวอากาศเริ่มหนาวจัดเข้าไปทุกทีและชายชาวธิเบตทั้งสามคนก็หันมาสนใจกับเรื่องภูตผีปีศาจแทนที่จะพูดถึงอันตรายจากพวกโจรกัมปาอย่างที่เขาได้ยินจนรู้สึกใจคอไม่ดีอยู่บ่อยๆพ่อ น่าจะผ่านช่องเขานี้อยู่เหมือนกันนะ ไฮนริชลดฝีเท้า รอจนน้องสาวตามมาทัน เอียริสเดินทอดน่องช้าๆ ออกซิเจนในที่สูงน้อยกว่าปกติ ทำให้หญิงสาวรู้สึกหายใจขัด การเคลื่อนไหวเร็วๆทำให้เหนื่อยมากขึ้น และอากาศในปอดก็จะไม่พอเพียง บางครั้งบางครา หญิงสาวจะรู้สึกหน้ามืด ใจหวิวหวิวจนต้องลดฝีเท้าลงไปอีก ยังมีช่องเขาอีกหนึ่งที่หนึ่งนะ ที่สูงกว่านั้น เสียงพี่ชายบอกให้รู้ เห็นจะราวๆ 18,000 ฟิตเห็นจะได้ คิชันแน่ใจว่าพ่อใช้ช่องเขาเกอลาล่าเป็นทางผ่านไปยังจังตัง ที่ราบสูงทางเหนือของลาซา ซึ่งพี่ชายเอ่ยถึง และพวกเร่ร่อนเลี้ยงสัตว์ใช้เป็นที่พักพิง อ้างว่ามีชายต่างชาติสองคนผ่านไปเมื่อไม่กี่ปีมานี้ หวนกลับเข้ามาสู่ในความคิดคำนึงของเอียริสอีกครั้ง เราคงต้องระวังตัวกันหน่อย คิชันยืนรอจนสองพี่น้องตามมาทันจึงได้บอก หมู่บ้านติงกรีที่อยู่ต่ำลงไปจากช่องเขาเกอราล่านี่ เป็นที่ที่คณะสำรวจทางขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์จากอังกฤษจ้างลูกหาบเป็นประจำ ผมคิดว่า คงมีคนจำได้ว่ามีใครผ่านมาบ้าง ให้ลำบากยังไงก็จะไปค่ะ เอียริสพึมพำอีกครั้งเช่นกัน ที่หล่อนเห็นในตาดำคมกระวัดมอง ดวงตาที่เคยโชนแสงแรงเป็นนิด บัดนี้เหมือนจะอ่อนแสง แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยนอย่างเข้าอกเข้าใจ ยิ่งกว่าครั้งใดๆ ตลอดระยะเวลาที่ร่วมทางกันมา เราจะต้องต่อรองกับบนโปที่สุดโส คิชันกล่าวต่อไป ใบผ่านทางยังมาไม่ถึงแบบนี้แล้วก็มีหนทางเดียวเท่านั้นล่ะคุณ ชายหนุ่มหันมาทางบุรุษผู้เป็นพี่ชาย ชั่ววูบหนึ่ง เขานึกเวทนาเอียริส หวังเหลือเกินว่าจะมีข่าวคราวที่เป็นเรื่องราวจากหมู่บ้านติงกรี อย่างน้อยทั้งพี่และน้องจะมีความหวังให้ชุ่มชื่นหัวใจยิ่งกว่าที่ผ่านมา ผมจะใช้วิธีเดียวกันกับที่แนะนำคุณพ่อคุณ พวกจาริกแสวงบุญ ไฮนริชพึมพำ คิชันผงกศีรษะรับเนิบเนิบ ถ้าโชคดีบนโปและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น อาจจะไม่สงสัยเรื่องที่เราพยายามจะไปให้ถึงเมืองหลวง โดยไม่มีใบอนุญาตผ่านแดน คืนนี้จะหนาวสักหน่อย ท้ายประโยค เขาปลายตามาทางหญิงสาว ผู้เป็นน้อง หล่อนคงจะหนาว ถ้าไม่มีอุปสรรค เราก็คงจะถึงฝั่งแม่น้ำพรหมบุตรตอนที่แม่น้ำแข็งตัวพอจะข้ามไปได้พอดีจากจังตังไปลาซาอย่างช้าก็คงจะราวๆปลายเดือนมกราคม ซาฮิบ จิกเม่รายงานเมื่อมาถึง แม้จะเคยคุ้นเคยกับภูมิประเทศและอากาศรายรอบเขาเองก็ต้องพยายามออมแรง ไม่รีบรุดเช่นเมื่อตอนเดินกันไปตามที่ราบ มีถ้ำต่ำลงไปนี่นะครับซาฮิบคงจะพอค้างแรมกันได้ต่ำลงไปจากช่องเขาข้างหน้านี่ไม่มากนัก อากาศเริ่มอุ่นขึ้นบ้างเล็กน้อยน้อยนิดจนแทบจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างกันเลยหากทิวทัศน์ยามบ่ายจัด เหนือที่ราบติงกรีซึ่งอยู่ต่ำลงไป ก็งดงามเสียจนเอียริสแทบจะกลั้นใจ ยอดเขาเอเวอเรสต์สูงที่สุดในโลกเทือกเขาหิมาลัยทอดไกลอยู่ข้างหน้า นักสำรวจหลายคนต่างชาติต่างภาษาล้วนฝันไกลกล้าแกร่งเสียชีวิตไปไม่น้อยเลยกับความภาคเพียรที่จะพิชิตหวังชื่อเสียงว่าตนจะเป็นคนแรกที่ประสบความสำเร็จขึ้นไปผงาดบนยอดเขานั้น คงไม่มีใครเคยมายืนตรงนี้มองยอดเขาจากจุดนี้นะคะหญิงสาวพึมพำความปลาบปลื้มไหลลินเอิบอาบล้ำลึกเสียยิ่งกว่าครั้งใดๆ เท่าที่ผ่านพบมาตั้งแต่ทะเลสาบและภูเขาไกรลาสอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธและฮินดู ก็เพิ่งจะครั้งนี้แหละที่หล่อนนึกถึงพ่อนึกถึงความรู้สึกที่พ่อมีต่อธรรมชาติเหล่านี้ยิ่งกว่าผู้ใด พ่อคงจะดื่มด่ำปลาบปลื้มยิ่งกว่านี้หลายเท่าตัวนัก เมมซาฮิบ นิมิตรู้ใจอีกเช่นเคยด้วยเมื่อหญิงสาวหันกลับมาตามเสียงเรียกหนุ่มน้อยผู้เป็นคนสนิทของคิชันก็ยืนยิ้มเห็นฟันขาวที่ตัดกับผิวหน้าเกรียมแดดกร้านลม ลังเครื่องใช้ในการเขียนภาพถูกยกมาวางตรงหน้าแทบเท้าของหล่อนนั่นทีเดียว เมมซาฮิบคงจะอยากได้รูปภูเขาโน่น เขาถามด้วยสังเกตเห็นแล้วว่าหล่อนทอดสายตาจับแน่วอยู่ณทิวทัศน์ข้างหน้า นิ่งแน่วแทบจะไม่ไหวติง เป็นเช่นนี้ทุกครั้งเท่าที่เขาสังเกตสังกาอย่างใกล้ชิดอย่างชื่นชมในความสามารถเฉพาะตัวของหล่อนที่หาได้ไม่ง่ายนัก นายนั่นแหละบอกเขา น้อยคนหรอกที่จะเกิดความสามารถอย่างนี้อย่างที่เขาเองก็ประจักษ์แก่ตาแก่ใจแน่ชัด นายเองก็คงจะชื่นชมไม่น้อยเลย เสียอย่างเดียว นายไม่ปริปากพูดหรือบอกให้ใครรู้ นิมิตชำเลืองมองนาย นั่นไง ซาฮีบนะซาฮีบไอ้แววยิ้มยิ้มแบบนั้นน่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นคำพูดสักนิดก็จะดีหรอกดีมากๆเลย เขาเชื่อสายตาตัวเองแววยิ้มแบบนั้นของนายยังซ่อนยังแอบเร้นความรู้สึกสวยงามหวานชื่นที่นายมีต่อหญิงสาวสวยคนนั้นอย่างล้ำลึก เก็บซ่อนไว้กับตัวกับใจของนายนานครั้งหรอกความรู้สึกนั้นจะวาบไวปรากฏผ่านดวงตาที่เปรียบดังกระจกเงาสะท้อนความในใจโดยไม่ต้องปริปากเป็นคำพูด เมื่อไรนายจะพูดสักที นิมิตนิ่งคิด สองตามองภาพที่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นทีละน้อย นอบูและรอมป้ากำลังติดไฟชงน้ำชา ชาใส่เนยและเกลือแบบธิเบตที่มีคนสามคนเท่านั้นที่ดื่มกินนายทั้งสามคนและตัวเขาไม่แตะต้องเลยหากไม่จำเป็นจริงๆแล้วก็ เอียริสสเก็ตภาพตรงหน้าอย่างรวดเร็วอย่างตื่นเต้นปลาบปลื้มไม่มีใครอีกแล้วที่เคยมองเห็นยอดเขาอันลือลั่นโลกจากจุดนี้ จุดที่หล่อนกำลังลืนอยู่นี่ เมมซาฮิบนิมิตพึมพำ แม้จะเป็นภาพที่ร่างขึ้นและยังไม่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย หากสายตาคนธรรมดาอย่างเขาที่ไม่ได้รู้เรื่องงานเหล่านี้ก็ยังบอกได้ว่าภาพเขียนนี้จะงดงามเฉกเช่นภาพอื่นๆที่หญิงสาวผู้นี้เคยลงมือลงไม้มาแล้วอย่างแน่นอน พอแค่นี้ก่อน หล่อนหันมาบอกตวัดหางตาไปยังร่างสูงๆที่ยืนอยู่ไกลออกไป คิชันมีถ้วยน้ำชาอยู่ในมือท่าทีเขาไม่เร่งร้อนอยากจะเคลื่อนย้ายเดินทางต่อไป เช่นที่หญิงสาวหวั่นในใจถึงอย่างนั้นเอียริสก็ยังพูด ถ้าไม่เก็บภาพไว้แล้วก็ คงน่าเสียดายมากๆล่ะค่ะ เราไม่ได้กลับมายืนตรงนี้มองภูเขาลูกนี้ตรงจุดนี้อีกแน่ๆ แล้วน้องก็ไม่เชื่อว่า จะมีใครเคยมาที่นี่นอกจากพ่อแล้วก็คนท้องถิ่น เสียงหล่อนพูดกับพี่ชายปลายเสียงหม่นลงเมื่อเอ่ยถึงบิดา ถ้ำที่เราจะพักแรมคืนนี้ไปกันอีกไม่ไกลเลย ไฮโนริชบอกน้อง คืนนี้คงจะหนาว แต่ยังดีกว่าอยู่ในกระโจมแน่ๆ นี่เราไม่ได้พบผู้คนมาหลายวันแล้วล่ะนะ จริงอย่างที่พี่ชายบ่นเยริสบอกกับตัวเอง ตั้งแต่เดินทางออกมาจากกีรงผ่านทางลัดที่ตัดแยกจากคาซองกาเรื่อยมาจนถึงช่องเขา และกำลังพากันไต่ลงที่ต่ำใกล้หุบเขาติงกรี ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้พบคนเดินทางหรือพวกเร่ร่อนเลี้ยงสัตว์เลย นิมิตเก็บงำของใช้ลงลัง และหญิงสาวก็ออกเดินตามไปเงียบๆ ใจคอปลอดโปร่งด้วยได้ใช้เวลากับงานที่พอใจ จดจ่อมุ่งมั่นกับภาพเขียนตรงหน้าอย่างมีสมาธิแน่วนิ่ง เรื่องอื่นใดจึงไม่ผ่านเข้ามาให้วิตกกังวล ความรู้สึกเหล่านี้คงไม่ต่างจากความรู้สึกของลามะนักบวชที่นั่งสมาธิเข้าฌานมีจิตเป็นหนึ่งไม่แตกซ่านว้าวุ่นกระจัดกระจายไปทั่วสารทิศ ผลที่ได้รับก็คือความสุขสงบในดวงจิต ที่ไม่สามารถบรรยายบอกเล่า90ให้ผู้ใดเข้าอกเข้าใจดื่มด่ำลึกล้ำนอกจากจะได้สัมผัสด้วยตัวเอง เมมซาฮิบ นิมิตเป็นคนแรกที่เดินเข้าไปในถ้ำร้างเข้าไปแล้วก็วิ่งกลับออกมาอย่างตื่นเต้นไม่นึกถึงใครอื่นนอกจากหญิงสาวคนที่ตนปลาบปลื้มชื่นชมอยากจะให้มาเป็นเมมซาฮิบของบ้านนี้เสียจริงๆเลย จบ บทที่66เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ